ส่วนประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น ถือเอาความร้อนของดวงอาทิตย์ที่แผ่เข้าสู่โลก และคงจะให้ความสำคัญกับพระอาทิตย์ที่มีอิทธิพลต่อสรรพชีวิตเป็นใหญ่ จึงถือเอาดวงอาทิตย์เป็นประธานของจักรวาล ดังจะเห็นได้จากคัมภีร์ทางการคำนวณดวงดาวและวันต่างๆของไทยที่มีชื่อว่าคัมภีร์สุริยญาติครับ โดยนับเอาการเคลื่อนตัวของดวงอาทิตย์เข้าสู่ราศีเมษของทุกปี ซึ่งตรงกับราววันที่ 13 หรือ 14 เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่นั่นเองครับ
ทั้งสองคตินี้นะคะ ต่างก็ใช้เวลา 1 ปีที่ใกล้เคียงกันค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าดาวพฤหัสบดีจะใช้เวลาย้ายจากราศีหนึ่งไปยังอีกราศีหนึ่งเป็นเวลา 1 ปี เมื่อครบ 12 ปีก็เท่ากับ 12 ราศีหรือ 1 จากราศี โดยใช้ปีนักษัตรเป็นตัวตั้งค่ะ
ส่วนดวงอาทิตย์ใช้เวลาย้ายจากราศีหนึ่งไปยังอีกราศีหนึ่งต่างกัน 12 เท่าค่ะ เมื่อครบ 1 ปีก็จะกลับเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้ง คือ 1 ปีมี 12 ราศีหรือ 12 เดือน เท่ากับ 1 จากราศีนั่นเองค่ะ